นะคะเข้ามาในธุรกิจนูสกินเนี่ยเพราะด้วยเรื่องต้องการอยากจะมีรายได้เพิ่ม เป็นเหมือนพนักงานธรรมดาทั่วไปเงินเดือนประมาณ 9,000 ล่าสุดที่ออกมานะคะอยากบอกเป็นกำลังใจทุกคนว่าบางคนอาจจะเจอบางคนทำธุรกิจมีฐานะดีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยตัวเองเริ่มจากแบบว่า ไม่ได้มีฐานะที่ดีนะคะพ่อแม่ก็ไม่ได้รวยอะไรมากก็แค่ว่า พออยู่ได้นะคะส่วนพี่อู๋เนี่ย ก็คือเป็นอะไรที่ แม่เขาเนี่ยขายข้าวแกง นะคะแล้วแกก็เป็นเด็กวัดมาก่อน นะคะไม่ได้สบายนะคะแม่จะต้องดูแลลูก3 คนแกเป็นคนโตนะคะด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยอยากจะสร้างตัวด้วยกัน ก็เลย ได้รับการเชื้อเชิญจากพี่อ้อยอะค่ะ ที่เป็นเพื่อนกันสมัยเรียนมนะคะปริญญาตรีแล้วปรากฏว่าก็ตัดสินใจทำคนเดียวที่พี่อ้อยไปชวนที่หาดใหญ่แกเป็นคนเดียวที่ตัดสินใจทำ นะคะแล้วก็ทำจนถึงจนปัจจุบันนี้คือ12 ปี นะเป็นอะไรที่เราเองก็ไม่ฝันว่าจะมาถึงณจุดนี้นะคะ แค่ต้องการอยากได้รายได้เพิ่มเดือนหนึ่ง10,000 20,000แต่ณวันนั้นเนี่ยเราทำอย่างต่อเนื่อง แล้วไม่สบายเหมือนทุกวันนี้นะคะสินค้าอย่างที่พี่ฟิวเคยบอกนะคะว่าเฟซลิปเนี่ยคือคะแนนสูงสุดแล้ว กว่าจะทำยอดได้ 2,000 โหยากมากนะคะแล้วเป็นอะไรที่ติดลบบ้างด้วยบางครั้ง แล้วหลายครั้งมากที่ตัวเองเนี่ยชวนเขาเลิก เลิกทำเถอะไม่ทำไม่ไหวละถ้าอยากจะทำ ทำเองคนเดียวนะ แล้วเลิกกันไปก่อน อย่างนั้นเลยนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆนะคะแล้ว upline นี่คือไกลมาก จริงๆ upline ตัวไม่ใช่คุณจรด้วยนะคะเรา roll up ขึ้นมาติดคุณจร มันเป็นอะไรที่มันฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะมากมากกว่าทุกคนนะวันนี้บอกได้เลยว่าวันนี้มีอะไรช่วยทุกคนแบบ มีอาวุธมีเครื่องมือมีสแกนเนอร์มีสปา มี ageLOC อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันทำให้เราทำตลาดได้ง่ายมากขึ้นแล้ว ยอดขาย 2,000 3,000 นี่มันไม่ยากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมองอย่ามองที่ว่าตัวเองเนี่ยยากแล้วนะคะคนที่ทำเริ่มต้นแรกนี่ยากกว่า แต่เราอยู่ได้ด้วยเพราะว่าสินค้าเนี่ยมัน work ตัวหยงเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องสิวมาก่อน แล้วหาหมอมวลชนมาก่อนที่จะเริ่มต้นใช้ นะคะใช้จนเรารู้สึกว่ามันดีนะก็แนะนำแค่ พี่สาวอย่างเงี้ยญาติอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนอย่างเงี้ยเราไม่ต้องมองเยอะเริ่มจากตัวเราก่อน นะคะใช้ให้เรามั่นใจแล้วเราก็แชร์ นะคะแล้วก็ สนใจมีรายได้เพิ่มก็ พยายามเขียนแผนให้ได้ เขียนแผนให้เยอะ นะคะบอกต่อคนให้เยอะๆวันหนึ่งเนี่ยจริงๆต้องมีสามคน นะ3คนให้ได้จะไปสาธิตจะไปเขียนแผนหรืออะไรก็ได้ขอให้เรามีเป้าหมายรายวันนะคะแล้วรายเดือนเราก็จะได้ แล้วรายปีเราก็จะฮิตได้อย่างตอนนี้เนี่ยมี ขึ้น Ruby ใช่ไหมคะ Star Creator ใช่ไหมคะเพื่ออะไรคะเพื่อเราจะได้ ทั้งรายได้ที่ดีมั่นคง อย่าลืมนะคะเราเป็น Ruby แล้วเนี่ยนอกจากตัวเราได้ในอนาคตมันเราสร้าง Ruby ต่อเนี่ย ไม่ใช่ว่าแค่รางวัลไปอเมริกาอย่างเดียวนะคะ เราได้ไปเกาหลีด้วย แล้วกลับมาเนี่ยองค์กรเรามั่นคงไหมคะ มั่นคงมากเลยนี่เป็นอะไรที่สุดยอด ที่ผู้บริหารของนูสกินเนี่ยทำมาเพื่อเตรียมให้พวกเราเนี่ยเป็นเศรษฐีอะค่ะ ขอให้เรานะคะพยายามเข้าระบบ ตอนนี้มีระบบช่วย คุณไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะคะแล้วอย่างวันนี้เนี่ย ทีมงานของพี่หนุ่มเองนะคะกับทุกๆคนเลยน่ารักมากนะคะเก่งมากนะคะจัดตรงนี้ให้กับพวกเราเป็น Product Workshop นะคะเป็นสังคมที่น่ารักไหมคะเรารู้สึกไหมคะว่าเรามาแล้วเราก็สนุกแล้วเราก็เป็นกันเองแล้วเรารู้สึกว่าเรามีเพื่อนมากขึ้นเชื่อไหมคะที่นี่ไม่ใช่องค์กรของพี่หนุ่มหมดเลยใช่ไหมคะเป็น sideline กันด้วยพี่หนุ่มทีมงานทุกคนไม่ได้มีส่วนอะไรเลย แต่รู้ไหมคะว่าวิทยากรทุกคนที่มาวันนี้ทุกคนไม่ได้เงินเลยนะคะแถมยังต้องเสียเงินด้วยนะ แต่พวกเรามาเนี่ยเราได้เงินได้ ไม่ได้เงินแต่ว่าได้ความรู้ได้ของรางวัลกลับไปด้วย ได้เอาไปต่อยอดกับธุรกิจของตัวเองอะค่ะคิดดูว่าจริงๆพวกคุณเนี่ยที่มาเนี่ยคุ้มมากๆนะคิดว่าคราวหน้า ชวนเพื่อนมาอีกไหมคะ คนที่ยังไม่มานะคะใหม่ๆสำหรับทีมงานของเราชวนมาคราวหน้ากันอีก แล้วเขาจะได้รู้สึกความรู้สึกตรงเนี้ย แล้วกลับไป สร้างองค์กรของตัวเขาเอง ด้วย Product นะคะ เครือบริษัท ที่ทำธุรกิจเครือข่ายบางบริษัทเน้นแต่เรื่องเงินนะ สินค้าเอาอะไรมาก็ได้แต่นูสกิน เน้น Product ที่มีคุณภาพมันถึงจะมั่นคงจริงๆนะคะแล้วจะต้องเป็นสินค้าที่โดดเด่นและแตกต่างถ้าอย่างไอ้น้ำมันรำข้าวเนี้ยโทษนะคะต้องพูดเลยอะ คือพอบริษัทไหนออกมาน้ำมันรำข้าวเหมือนกันมันก็คือไม่มีอะไรต่างนอกจากว่าแผนการตลาดไหนดีไง แต่นูสกินมี ageLOC ถูกไหมคะที่มันเริ่มโดดเด่นมาอีกละตั้งแต่สแกนเนอร์มานะคะมีสปาส่วนสปานี่ก็คืออย่าง ageLOC ก็คือพัฒนาตั้งแต่เจลก่อน พอเจลเสร็จก็มาเป็น ageLOC แล้วในอนาคตนะคะ Vitality โห คุณฝากชีวิตกับนูสกินเนี่ยได้เลยจนชั่วลูกชั่วหลานแน่นอนนะขอให้มั่นใจ นะคะแล้วขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จตามเป้าหมายอย่าลืมเป็นรูบี้ให้ได้นะคะขอบคุณค่ะ